สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับวันนี้ มาเล่น hand spinner รุ่นสีไทเทเนียมนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะลองทดสอบน้ำหนักมันซะก่อน นี่ซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักมาเลยนะครับ อ่ะวางหนักสักเท่าไหร่ดูสิ เท่าไหร่นะ86.5 กรัม โอเคปิด ความเร็วเต็มตัว1 2 3เริ่ม หนูๆที่สนใจนะครับ ติดต่อได้ ทางไลน์ตัวนี้นะครับไลน์ตัวนี้อาจารย์จะไลน์ตอนช่วง ดึกๆหน่อยนะครับ ตี 1 ตี 2เที่ยงคืนไม่แน่ ช่วงนี้ไลน์ดึกนะครับบางทีตี 4เพิ่งไลน์ ไม่ตอบสดนะครับ นอกจากเธออยู่ ดึกก็โอเคอาจจะตอบสดได้แต่ถ้าไม่อยู่ดึกนี่ sorry นะครับบางคนด่าให้ของลับสิโอ้โห ไม่ว่างจริงช่วงนี้มีคนสั่งกันเยอะโดยเฉพาะตัวนี้สั่งกันมากเลยตัวนี้ สั่งกันเยอะเลยโอ้นิ่มตัวนี้ไม่มีเสียง นิ่มสนิทนิ่มสนิท สำหรับตัวนี้ดูสิได้ขนาดไหนโอ้ได้อะไรวะ เมื่อกี้ยังเทสได้2 นาที จะถึง2ไหมเนี่ย ชักยังไงยังไงเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอ2 ทีนะครับ ขอเช็คอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เอาไปก่อน นะครับ ตอนนี้เอาไปก่อนดูว่ามันได้กี่นาที นะครับท่าทางอาจจะต้องกลับด้านสักนิดนึง ออกจะกลับด้านสักนิดนึง นะครับกลับด้านสักนิดนึงว่ามันจะได้สักกี่นาที นะครับ ด้านหนึ่งบางทีมันด้านนี้มันไม่สมดุล มันกลับไปก็ประมาณ1 นาทีกับ น่าจะถึงนาทีครึ่ง น่าจะถึงนาทีครึ่ง โอเคนั้นหยุดซะก่อน เดี๋ยวอาจารย์ขอกลับด้านนิดนึงขอเช็คใหม่ รีเซ็ตใหม่โอเค เตรียมตัว อาจารย์เอาใช้2 มือนะครับเต็มตัวนะครับ1 2เริ่ม ด้านนี้ว่าจะถึง2 นาทีหรือเปล่า ถามว่าบางคนทำได้เกินไหมเกินได้ครับมันมีท่าสวิงครับ สวิงแต่ตัวนี้นิ่มไอ้นี่ยังมีเสียงแต่ตัวนี้ไม่มีเสียงเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกับตัวนี้ดู ว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน นะครับ ระหว่าง300 กับ2กับ20ไอ้30 300กับ300กับ20ใครจะเจ๋งกว่ากันเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็รู้ใจเย็นๆแต่อันนี้ดูแล้วมันมีเสียงใช่ไหมครับ อาจารย์ว่าได้ประมาณได้ เมื่อกี้อาจารย์ลองเช็คแล้วประมาณ2 นาทีนะแต่ตัวนี้นิ่งกว่าตัวนี้นิ่ง นิ่งเลยเดี๋ยวเรามาแข่งไอ้ตัวนี้ดูซิว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน ใครจะเจ๋งกว่ากันอย่าลืมนะครับใครจะสั่ง ID นะครับ 0851262672 อาจารย์ไลน์ตอนดึกนะครับตอนดึกๆตอนช่วงกลางวันไม่มีเวลาคุยนะครับนั่งหาแค่ออเดอร์จัดแค่ออเดอร์ก็แย่แล้ว เวลาออเดอร์นี่ เราก็จะมีซองใส่นะครับซองใส่ออเดอร์ นะครับ มีซองใส่ออเดอร์ เวลาบอกที่อยู่นะครับต้องบอกอย่างละเอียดมานะครับ ตัวอย่างที่อยู่ นะครับตัวอย่างที่อยู่อาจารย์จะส่งมาให้ดูอันนี้นะครับ1 นาที 33 วิละทำเล่นนะตัวนี้ได้ถึง2นะครับน่าได้2 นาทีได้ ดูท่าทางมันยังไม่ยิ่งสุดหรอกได้2 นาทีได้ครับตัวนี้น่าจะผ่านแล้วบอกก่อนว่าแต่ละรุ่น แต่ละตัวมันก็ไม่เท่ากันนะครับน้ำหนักจะคาดเคลื่อนกัน ความเร็วอาจจะคาดเคลื่อนกันแต่ตัวนี้ที่แน่ๆ2 นาทีแน่ๆ2 นาทีแน่ๆ2 นาที แน่ๆเห็นไหม2 นาทีแล้ว อาจจะถึง2 นาทีครึ่งด้วยถ้าอย่างเงี้ยท่าทางอย่างเงี้ย นี่2 นาทีเตรียมตัว2 นาทีกับเท่าไหร่10 วิละเอาละเว้ยเฮ้ย อาจารย์ว่าได้2 นาทีครึ่ง การ present ต้องน้ำหนักเท่ากันนะครับสำคัญ นะครับใจเย็นๆ ใครอยากติดต่ออาจารย์ก็โทรศัพท์ 0909092743 โทรมาได้ นะครับ อยากจะมาหาตัวจริงเสียงจริงก็ตลาดนัดจตุจักรนะครับ อ่ะทำเล่นไป2 นาทีกับ40 วิด้วยท่าทางอย่างเงี้ย อ่ะ2 นาทีกับเท่าไหร่ เตรียมตัว2 นาทีกับเท่าไหร่อ้าวหยุด45 วิ นะครับ มาสู้กับตัวนี้ดีกว่า ขอ reset ใหม่ ตัวนี้ขอชั่งน้ำหนักก่อน นะครับชั่งน้ำหนักก่อนอ่ะเปิดชั่งน้ำหนัก ติดค่าเป็น0อ่ะหนักเท่าไหร่ 30.1 เมื่อกี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้เบากว่าเตรียมตัว ปิดซะก่อน เอานะครับ เริ่ม อันนี้ปกตินี่ได้ประมาณไม่ถึงนาที ตอนนี้ก็คงได้มาถึงมันเบา นะครับมันวิ่งเบา ไม่ถึงนาทีแต่ตัวนี้เล่นท่าสวยครับเพราะมันเบา นะครับเหมาะสำหรับคนที่ฝึกเล่นใหม่ๆนะครับ ถ้าได้ถึงนาทีก็เก่งนะครับเพราะปกติอาจารย์เคยจับได้แค่30วิเอง อ่ะเลย30วิแล้ว เลย30วิแล้ว ได้ถึง40ไหม30 บาทครับตัวนี้ติดต่อได้ใครจะซื้อส่งก็ได้นะ ซื้อส่งเราขายถูกนะครับ ถ้าเอาเป็นจำนวนเยอะๆก็ยิ่งถูกลงไปอีกตัวนี้ไม่แพง ได้ประมาณ50วิครับ เตรียมตัวถึง1 นาทีไหมก็เกือบนะเกือบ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 ปึ๊บโอ้โห57 วิโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับโชคดีมีสตังค์จ้า